สวัสดีค่ะทุกคน ช่อง Gamesenz นะคะ วันนี้เราจะพามาดู ห้า เกมมือถือที่คุณควรมีติดเครื่อง บอกได้เลยว่าแต่ละเกมไม่ได้เล่นแค่สนุกอย่างเดียว ยังมีทั้งกราฟิกที่สวย ระบบเกมลึก และเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ถ้าคุณกำลังมองหาเกมใหม่ๆเอาไว้ติดเครื่อง คลิปนี้จะช่วยคุณตัดสินใจได้แน่นอน เริ่มกันที่เกมแรกเลยนะคะ กับ Solo Leveling ARISE เพื่อนๆ คงรู้จักซองจินอูกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เกมนี้เราจะพาเพื่อนๆ เข้าสู่ Double Dungeon สถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งอีกครั้ง ซองจินอูต้องเผชิญหน้ากับความลับในวันนั้น และต่อสู้กับผู้สรรสร้างที่คอยบงการทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง เรื่องราวเข้มข้นสุดๆ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ที่น่าติดตามอีกเยอะ โดยเฉพาะซองจินอา น้องสาวเขาจะถูกปลุกพลังให้กลายเป็น hunter dungeon แตกในโรงเรียนแล้วสัตว์ประหลาดก็บุกเข้ามาบอกเลย เล่นแล้วตื่นเต้นสุดๆ ระบบของเกมนี้เป็นแนว Action อาร์ พี จี ที่เราสามารถเลือกใช้ทั้ง skill และอาวุธได้หลากหลายตามสไตล์ของตัวเอง แล้วก็มี Quick Time Event เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นในการต่อสู้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้ยังมีระบบกาชาปองไว้สุ่ม hunter และอาวุธทำให้เราได้ตัวละครใหม่ๆมา เพื่อมาจัดทีมให้สมดุล แถมเกมนี้ยังมีระบบการพัฒนาตัวละคร ทั้งอัปเกรด skill รวมไปถึง Core System สำหรับฟาร์มไอเทมช่วงท้ายเกมด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาว่างก็เล่นได้นะคะ เพราะเกมนี้มีระบบ Auto Full และ Semi Auto ทำให้สะดวกมากขึ้น และยังสามารถรับทรัพยากรที่ไม่ได้เล่นได้อีกด้วยนะคะ เล่นได้ทั้งมือถือและ พี ซี เลย และรองรับการ cross platform ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเกมนี้แนะนำให้ไปโหลดติดเครื่องได้เลยค่ะ มาต่อกันที่เกมที่ สอง นะคะ Wuthering Waves เกมนี้เป็นเกมแนว Open World Action อาร์ พี จี ที่บอกเลยว่าเพื่อนๆไม่ควรพลาด มีทั้งปริศนาความลับให้สำรวจเยอะสุดๆ ตัวละครแต่ละตัวก็มีเรื่องราวเฉพาะตัว ทำให้เรารู้สึกอินไปกับโลกของเกมง่ายๆ เกมนี้มีระบบที่ค่อนข้างอิสระ เราสามารถทั้งปีนเขา ว่ายน้ำ หรือจะสำรวจทำ quest ตีบอสได้หมดเลยค่ะ แถมระบบการต่อสู้ของเกมนี้เป็น Real Time Action ใช้ skill ต่อเนื่องทำ Element Combo ฟาดใส่ศัตรูได้แบบสะใจสุดๆ และเกมนี้เรายังสามารถอัปเกรดตัวละคร อาวุธ หรือ ability ต่างๆ ได้แบบจุใจ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่น Genshin Impact มาก่อน บอกเลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาด เพราะว่าเกมนี้มีระบบ Action Combat ที่ไหลลื่นกว่า และอีเวนต์กับระบบ co-op ทำให้เรารู้สึกสนุกกับเพื่อนได้มากกว่า เหมาะสำหรับคนที่ชอบทั้งการสำรวจโลก และการต่อสู้สนุกๆถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเกมภาพสวยเล่นมัน เนื้อเรื่องน่าติดตาม เกมนี้ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ เกมที่ สาม นะคะ Prison Escape Simulator ทรี ดี เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมสำหรับสายวางแผนชอบความตื่นเต้น เพราะเราจะได้สวมบทบาทเป็นนักโทษที่หาทางหลบหนีจากเรือนจำแบบลับๆ หลักๆของเกมนี้เลยนะคะ คือเราจะต้องขุดอุโมงค์ใต้พื้นเพื่อหาทางออก โดยเราจะเริ่มจากการใช้เครื่องมือพื้นฐานอย่างเช่นช้อน แล้วค่อยหาทรัพยากรต่างๆ มา อย่างเช่นพลั่วหรือกระเป๋าสะพาย เพื่อทำให้การขุดอุโมงค์สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ เราต้องคิดวางกลยุทธ์ให้ดีทั้งเรื่องเวลา ตำแหน่งของอุโมงค์ต้องขุดแบบลับๆ ไม่ให้เจ้าหน้าที่จับได้ คือเล่นแล้วลุ้นทุกขั้นตอนจริงๆ สร้างความตึงเครียดได้แบบสุดๆ เพราะไม่รู้จะมีใครเดินผ่านมาหรือเปล่า บอกเลยว่าเกมนี้เหมาะสำหรับคนชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์ เล่นแล้วต้องลุ้นเล่นแล้วตื่นเต้น แนะนำให้มาลองเล่นเกมนี้กันเลยนะคะ เกมที่ สี่ Fellow Moon เกมแนว Turn Based อาร์ พี จี สไตล์อนิเมะที่มีเนื้อเรื่องสุดลึกลับ และระบบการเล่นที่ท้าทายสุดๆ เกมนี้เราจะได้รับบทเป็นอดีตหัวหน้าทีมปฏิบัติการพิเศษของหน่วยงาน ที่ดูแลปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ที่ตื่นขึ้นมาโดยสูญเสียความทรงจำและตัวตนของตัวเองไป เราจะต้องร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อสำรวจเมืองที่เต็มไปด้วยความลับและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ อย่างที่บอกไปเกมนี้เป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่เน้นกลยุทธ์และการวางตำแหน่งของตัวละครในทีม โดยที่เราสามารถเลือกสั่งการตัวละครทั้ง สี่ ตัว ในแต่ละรอบในการสู้ ซึ่งตัวละครจะมีทักษะพิเศษเฉพาะตัว เช่น การโจมตีพื้นฐาน การใช้ skill หรือการใช้ skill พิเศษที่ต้องใช้พลังงาน ตัวละครของเกมนี้มีให้สะสมมากมาย มีทั้ง ดี พี เอส Support Tank และ Hybrid โดยแต่ละตัวละครจะมีบทบาทและ skill ที่ต่างกัน การสร้างทีมที่สมดุลและการเลือกตัวละครที่เหมาะสมกับสถานการณ์จะช่วยให้เราผ่านด่านต่างๆ ได้อย่างราบรื่นค่ะ นอกจากการต่อสู้แล้วเกมนี้ยังมีระบบการสำรวจเมืองอีกด้วย กราฟิกของเกมนี้มีความสวยงามและมีสไตล์อนิเมะที่โดดเด่น การออกแบบตัวละครและฉากต่างๆ มีความละเอียด มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้เกมนี้มีความน่าสนใจและดึงดูดผู้เล่นได้อย่างดี Fellow Moon เป็นเกมที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่มีเนื้อเรื่องดี มีระบบการวางกลยุทธ์ในการต่อสู้ หากคุณเป็นแฟนเกมแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะ เกมสุดท้ายใน list ของเราในวันนี้นะคะ Infinity Nikki บอกเลยสำหรับสายแฟชั่นสายแต่งตัวต้องรักเกมนี้แน่นอน เนื้อเรื่องมันเริ่มมาจากนิกกี้และเพื่อนแมวสุดน่ารักโมโมะที่บังเอิญไปเจอชุดเดรสในห้องใต้หลังคาเพียงชุดเดียว แต่ชุดเนี้ยจะทำให้เขาถูกส่งไปยังเมืองมิลาแลนด์ ดินแดนมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยชุดแฟนตาซีสุดอลังการและความท้าทายต่างๆ ที่นั่นนิกกี้จะได้เจอกับเอนะที่จะทำให้เธอกลายเป็นสไตลิสต์ผู้มีพลังพิเศษในการเปลี่ยนโลก นอกจากนี้นิกกี้จะต้องออกเดินทางเพื่อฟื้นคืนชีพชุด Miracle และช่วยโลกแฟนตาซีนี้ให้กลับมารอดพ้นจากอันตราย ในเกมนี้เราจะได้ทั้งแต่งตัวตัวละครที่หลากหลาย มีทั้งชุดแฟชั่น ชุดหวานๆ ชุดเท่ ชุดอลังการ ที่สามารถปรับแต่งเองได้ อีกทั้งยังมีการแข่งขันแฟชั่น quest เนื้อหาสนุกๆ และกิจกรรมประจำสัปดาห์ให้เล่นแบบไม่มีเบื่อ เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวแฟนตาซี Open World เนื้อเรื่องดี ถ้าใครสนใจก็ลองไปหามาเล่นกันได้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ และนี่คือ ห้า เกมมือถือที่ควรมีติดเครื่อง บอกเลยค่ะแต่ละเกมที่คัดมามีความสนุกและเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะเอาไว้เล่นผ่อนคลายก็ได้ หรือจะเอาไว้เล่นเพื่อความตื่นเต้นก็ได้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะคะ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ